reset ทรงกางเกง NUDIE หรือ NUDIE JEANS ครับลูกค้าสุราษฎร์ธานีครับทำทรงใหม่เลย ลูกค้านำแบบมาด้วยครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับวันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงกางเกงยีน NUDIE หรือ NUDIE JEANS นั่นเองนะครับลูกค้านำแบบมาด้วยครับจากสุราษฎร์ธานีนี่เองครับลูกค้าบอกว่าอยากได้แบบสเปคแบบแบบเนี้ยเออประมาณนั้นช่างหนึ่งจัดให้ครับช่างหนึ่งประเมินจากแบบได้นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าในสุราษฎร์ธานีนำแบบมาด้วยก็ได้กางเกงที่ใส่พอดีตัวส่วนลูกค้าต่างจังหวัดสามารถส่งแบบมาด้วยก็ได้ช่างหนึ่งลอกการบ้านได้ครับลอกแบบนั่นเองครับสเปคจะออกมา เป๊ะกับ body ลูกค้าแน่นอนครับติดตามชมผลงานช่างหนึ่งครับ
ครับงานนี้ช่างหนึ่งทำการ reset ทรงใหม่ให้เลยนะครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีนะครับช่างหนึ่งก็คำนวณนะเก็บทั้งด้านนอกด้านในครับเพื่อประเมิน จากตัวต้นแบบแล้วลูกค้ามีแบบมาด้วยไงเพราะฉะนั้นการทำงานของช่างหนึ่งก็ง่ายขึ้นนั่นเองครับเนี่ยล้มตะเข็บคู่ครับข้างใต้เนาะอืม จัดให้หล่อๆครับตะเข็บมันจะมีสองสีนะจะเป็นสีแบบสียีนนะครับสีเหลืองทองนะแล้วก็เป็นสีฟ้าเทาๆด้วยนะแล้วก็ไม่สังเกตก็ไม่รู้ว่าว่าแก้เออประมาณสไตล์นั้นคือเก็บทั้งด้านนอกด้านในก็มันจะ คือมัน soft ลงทั้งตัวเลยอ่ะคุณลูกค้าเพราะฉะนั้นเวลาลูกค้าไปสวมใส่นี่คือมั่นใจได้เลยตัวนี้มีการยกเป้าด้วยนะคุณลูกค้านะครับเพราะว่าถ้าไม่ยกเป้ามันก็เป้ายานเนาะอืม เนี่ยก็ล้มตะเข็บข้างด้านข้างด้วย นะครับ จัดให้เลยเหรอครับลูกค้าสนใจจากทั่วประเทศไทยก็ add LINE ID ช่างหนึ่งได้เลยครับ N U N G เจ็ดเก้าห้าห้า ครับงานนี้มีตัดต่อปลายขาด้วยก็คือทำให้ครบเสร็จในในทีเดียวเลยเนาะเออจะได้หล่อๆไง อ่า สามารถอ่าไลน์มาสอบถามช่างหนึ่งได้นะว่าทำงานแบรนด์อันไหนยี่ห้ออะไรบ้างนะครับก็คุยงานกันได้ช่างหนึ่งประเมินค่าแรงให้ครับว่าตัวนี้งานนี้ทำแบบไหนราคาเท่าไหร่อะไรประมาณนี้ ก็เสร็จเรียบร้อยเนี่ยอืมยังหล่อเลย สีสวยมากๆนะครับ NUDIE ตัวนี้เป็นเนื้อผ้าแบบฝ้ายร้อยเปอร์เซ็นต์แบบผ้าแบบ original อะ fade ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับก็พยายามช่างหนึ่งก็พยายามทำให้ใกล้เคียงกับตัวต้นแบบให้มากที่สุดครับ เนี่ยมันก็ soft ลงครับเก็บทั้งด้านนอกด้านใน สวยงามพระรามแปดเออขอบคุณมากครับลูกค้าจากสุราษฎร์ธานีครับที่เข้ามาใช้บริการครับช่างหนึ่งลูกค้ารับของไปเรียบร้อยใส่แล้วหล่อแน่นอนครับเนี่ย fade ขึ้นปลายขาเลยแจ่มๆเลยครับ ร้านช่างหนึ่งอยู่ที่ไหนนั่นเหรออยู่สุราษฎร์ธานีครับอยู่บ้านดอนนะครับลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะก็ช่วงนี้ก็มีสอบถามเข้ามาทุกวันนะครับก็มีการส่งงานเข้ามาตอนนี้มีงานคิวงานจากต่างจังหวัดก็หลายจังหวัดครับมีทั้งกรุงเทพและ มีพะเยาด้วยนะเออกำลังอยู่ในคิวงานนะครับเพิ่งกำลังพยายามเคลียร์งานอยู่ครับ ขอบคุณมากครับติดตามชมคลิปรีวิวหน้าว่าช่างหนึ่งจะทำงานแบรนด์ไหนยี่ห้ออะไรเสื้อหรือกางเกงนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย